สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำไข่เจียวกันนะครับทุกคน ซึ่งขั้นตอนแรกก็ต้องตอกไข่ แล้วก็โยนไปที่ต้นกล้วย ทีนี้ก็คนให้ละเอียด พอละเอียดได้ที่แล้ว ก็ไปเทใส่กระทะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ กระทะไปไหน มีแต่หม้อข้าว เอ๊ะกระทะไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเหมือนจะเห็นแวบๆแฮะ นี่ไงกระทะ ขั้นตอนนี้ก็เทไข่ลงไปแล้วก็ทำให้ละเอียด พอละเอียดได้ที่แล้วก็เทใส่ลงไป นี่ไข่เจียวอาจจะไม่เนียบสักหน่อยแต่ไม่ต้องเนียบก็ได้ ทีนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเป็นภูเขาทอง ทีนี้ก็ใส่พริกไทย เพื่อเติมรสชาติให้อร่อยมากขึ้น ทีนี้ก็มาชิมกัน อืม อร่อยอ่ะ อืม
Good.
อร่อย ทีนี้เอาไปลองทำดูก็ได้นะ ผมกินหมดแล้วเนี่ย เกลี้ยงเลยอ่ะ <laughs> อร่อยมากเมนูของผม อัจฉริยะโรจน์ไปทำตามกันได้นะครับ